แห่งชาติภูผายน อันนี้เป็นซ้ายมือเป็นวัดริมทานนะครับ เป็นวัดริมทานเนื้อที่กว้างขวางมากครับ วัดริมทาน นั่นครับภู ภูหินเหล็กไฟนะครับ ที่มองข้างหน้าโน่นนะครับ ไปบ้านกกอกนะครับ บ้านของลุงพลแหละครับ รถไม่เยอะนะครับ บางทีพี่น้องมาอาจจะว่าเป็นทางเปี่ยวนะครับ ทางเปี่ยวน่ากลัว ที่จริงไม่มีอะไรนะครับ ผมวิ่งประจำนะครับ ผมกลับมาจากจังหวัดสกลนครประมาณหกทุ่ม ตีสามผมยังเคยวิ่งครับ เส้นนี้ก็ปลอดภัยครับ รถก็วิ่งครับ ตอนกลางคืนก็มีรถพ่อค้ารถ ชาวบ้านที่อยู่แถวบริเวณก็วิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะห่างๆนะครับ ถ้าพี่น้องไม่เคยมาก็จะ มีความกลัวอาจจะเพราะว่าหนึ่งเปลี่ยวนะครับ ไม่มีไฟตามถนน นะครับ แต่ผมวิ่งประจำนี่ผมก็ชินแล้วครับ สามสี่ทุ่มหกทุ่มตีสามก็ยังเคยวิ่งนะครับ ผมไปจังหวัดสกลนครไปจังหวัดนครพนมผมจะขึ้นเส้นนี้ นี่ครับเป็นรั้วของวัดริมทานนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือเป็น รั้วซีเมนต์นะครับ เป็นรั้วของวัด เนื้อที่กว้างมากครับ วัดริมทาน นะครับ ก็ เป็นเขตป่าแล้วครับ ในวัด เป็นวัดป่าริมทานนะครับ ที่มองเห็นคือภูเขานะครับ เรียกว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะครับ อาจจะ สร้างมานาน นะครับ ก็มีการบำรุงรักษาครับ เอา ยางมะตอยมาถม มาตาบมาเติมบ้างนะครับ รับผิดชอบโดยกรมทางหลวงนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ด จากอำเภอเขาวงไปอำเภอดงหลวงนะครับ รถสวนกันได้ครับ ก็ไม่ถือว่าแคบ แต่ก็ต้องระวังนะครับ รู้สึกว่า ขอบขอบทางนี่ ต้นไม้จะกินทางเข้ามานะครับ เลนมอเตอร์ไซค์วิ่งนี่ไม่มีเลย นะครับ ต้นไม้ กินทางเข้ามา <laughs> ครับนั่นคือภูหินเหล็กไฟครับมองเห็น จะยาวไปถึงบ้านกกอกนะครับ เส้นนี้รถไถรถ เยอะนะครับก็ระวังนะครับ เป็นรถ ของ พี่น้องชาวบ้านนะครับพี่น้องเกษตรกรขนมันบ้างนะครับ ไปไร่ไปนา เป็นวิถีชนบทนะครับ วิถีชนบทก็ถือว่า ถึงจะเปี่ยวนะครับแต่ไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่า พี่น้องนะครับที่อยู่ หมู่บ้านแถวๆนี้เป็นมิตรนะครับ เป็นมิตร แต่ว่าถ้าสมัยก่อนนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่า โอ้เป็นเขตพื้นที่ สีแดงนะครับ เป็นเขตที่มีความขัดแย้งนะครับทาง แนวคิดทางการเมืองนะครับ แนวคิดทางการเมือง นะครับขึ้นมาบนเขานี้ก็เป็นเขตพื้นที่สีแดงเลยครับทางราชการก็ นะครับมีแนวคิดต่อสู้กันทางความคิดทางการเมืองนะครับ ทางระบอบการปกครองนะครับ ตั้งแต่ปีสองสี่มาก็ พี่น้องก็ไม่มีอะไรครับ กลับเข้ามาพัฒนาชาติไทยหมดแล้วนะครับจัดที่ทำกินให้ ก็อยู่กันอย่างมีความสุขครับ พี่น้องมาหาของป่าหาหน่อไม้หาอะไรก็ สบายครับอยู่กันแบบพี่น้องนะครับ ป่าข้างทางถ้า ออกได้ก็ดีนะครับ <laughs> มันจะกว้างขึ้น แต่ตัวนี้ ต้นไม้จะกินขอบทางเข้ามา จะมีวัดนะครับนี่ครับที่ติดป้ายเป็นวัด วัด ภูผาพึ่งครับ วัดเดี๋ยวนะครับผม จำชื่อสับสนกับวัด เออวัดภูผาพึ่งนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านเรียกว่าหมู่บ้านขัวสูงนะครับ นะครับที่จะถึงนี่หมู่บ้านมีชื่อว่าหมู่บ้านขัวสูง ขัวนะครับภาษาอีสานขัวถ้าภาษาไทยก็หมายถึงสะพานนะครับ สะพานสูงแหละ แต่พูดภาษาอีสานเป็นขัวสูง บ้านขัวสูงนะครับตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับ บ้านสะพานสูง แต่ชาวอีสานเรียกว่าขัวครับสะพานก็เลยเรียกว่าบ้านขัวสูง หมู่บ้านเล็กๆครับมีโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนมี สถานีอนามัยนะครับ ก็ถือว่าเจริญ นี่ครับ บ้านขัวสูงครับ ข้ามสะพานเมื่อกี้มา เป็นหมู่บ้านขัวสูงครับ ขึ้นกับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ชาวบ้านนะครับเป็น ริมทางเป็นร้านค้าเล็กๆก็จะพี่น้องชาวบ้านก็จะหา ของป่านะครับมาขายเช่นหน่อไม้เห็ด เดี๋ยวนี้ก็เป็นกล้วยนะครับพี่น้องปลูกกล้วย กันเยอะนะครับกล้วยกำลังออกเลยสุก กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะครับ พี่น้องอยาก ทาน ก็มาถนนเส้นนี้แวะซื้อได้ครับราคาไม่แพงครับ กล้วยก็หวีละยี่สิบบาทสิบห้าบาท เพราะว่าปลูกเองครับ ชาวบ้านปลูกเองจะขายราคาถูก ปลูกจากไร่จากนาจากสวนของตนเอง ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้รับมานะครับจะขายได้ราคาถูก ผมก็แวะประจำครับ ยังเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดอยู่นะครับ อำเภอเขาวงไปอำเภอดงหลวงประมาณร้อยกิโลครับ ประมาณนะครับ ถ้ามาตามถนนเส้นนี้ ตรงด้านหน้านะครับมันจะเป็นแยก นะครับด้านหน้าเป็นแยกเรียกว่าสามแยกเต่างอย มองเห็นภูหินเหล็กไฟนี่ครับสามแยกเต่างอย นะครับจะถึง ถ้าแยกขวานะครับจะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดจะไปอำเภอดงหลวงนะครับ แต่ถ้าตรงไปจะไปอำเภอเต่างอย จะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสามเก้าครับ ผมจะตรงไปนะครับ ทางหลวงแผ่นดินสองสามสามเก้า นี่ครับบริเวณนี้เรียกว่าสามแยกเต่างอยนะครับ ผมจะตรงไปนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสามเก้านะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดไปบ้านกกกอกนะครับบ้านลุงพลตำบลกกตูม ตอนนี้ผมจะไปอำเภอเต่างอยนะครับเข้าสู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสามเก้านะครับ ขึ้นไปอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ยังเป็นตำบลโกกตูมอยู่นะครับ ตำบลโกกตูมอำเภอดงหลวงอยู่นะครับเดี๋ยวตรงไหนจะเป็นเขตอำเภอเต่างอยนะครับผมจะบอกพี่น้อง เมื่อไปถึงนะครับ บริเวณนี้สองข้างทางก็จะมีร้าน ร้านของพี่น้องนะครับที่ขายนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ โอ้เยอะแยะเลยครับฟักทอง หน่อไม้หน่อไม้เค็มหน่อไม้ส้ม ของที่ได้จากป่านะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากป่าแล้วมา เรียกว่า ทำให้อยู่ได้นานเขาเรียกว่า มาดองบ้างนะครับเช่นหน่อไม้ดอง นี่ครับ ต่อไปข้ามไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำบลจันเพนนะครับ อำเภอเต่างอยนะครับ หมู่บ้านนี้เรียกว่าหมู่บ้านกวนบุญนะครับหมู่บ้านกวนบุญ ตำบลจันเพนนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ข้ามลำห้วยข้ามลำห้วยเมื่อกี้นี้มานะครับ อันนี้บ้านกวนบุญนะครับบ้านกวนบุญเป็นหมู่บ้านเล็กๆขึ้นกับตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ขายหน่อไม้สองข้างทางขายของป่าเห็ดบ้างนะครับถ้าฤดูตามฤดูกาล เดี๋ยวนี้ก็มากระบกนะครับมากระบกที่ปอกแล้วนะครับที่ผ่าแล้ว โอ้เยอะแยะเลยครับมันดีครับหมากกระบก เกาลัดอีสานครับหมากกระบก กินแล้วมันดี ตอนนี้ขึ้นไปตรงนี้จะเป็นขึ้นเขานะครับ ตรงนี้ชันหน่อยนะครับ เรียกว่าเขาบ้านกวนบุญนะครับ ถ้ารถใหญ่ๆก็ไม่ค่อยวิ่งครับ อย่างเช่นรถเมล์อย่างนี้ไม่ค่อยวิ่งนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ มันเขาลาดชันแล้วก็งอนะครับ เดี๋ยวจะเป็นขนาดไหนพี่น้องดูนะครับ อันนี้ขึ้นเขาแล้วนะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นเขาจะมีตรงนี้นะครับ จะชันงองอมากนะครับ การลงการขึ้นนี่ครับ บริเวณนี้นะครับ ที่สูง ชันที่สุด ในเทือกเขาบ้านกวนบุญนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้องระวังนะครับ ชันนะครับนี่ แต่กล้องไม่ชันนะครับ ก็ อาจจะชัน นี่ครับ ถือว่าชันอยู่ครับ ชัน ชัน นะครับ ต้องขึ้นเกียร์ต่ำนะครับ ผมขึ้นเกียร์สองนะครับ เมื่อกี้นี่ครับ งอเมื่อกี้นี่ นี่ครับ เริ่มมีความลาดชันแล้ว ลดลงแล้วครับ ระวังรถพี่น้องนะครับ เกษตรกร รถเมล์รถท่องเที่ยวไม่ค่อยวิ่งนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ รถ รถทัวร์สองชั้นนี่ไม่วิ่งนะครับ ขึ้นยาก รถสิบล้อเห็นวิ่งอยู่ครับ รถอ้อย แต่ว่าก็ไม่ค่อยวิ่งนะครับ ถ้าไม่ชำนาญทางจริงๆ ก็จะหลีกเลี่ยงเส้นนี้ แต่ถ้ารถปิกอัพ รถเก๋ง รถ หกล้อ หรือรถธรรมดาเนี่ยไม่เป็นไรครับ ก็สามารถขึ้นได้ นี่นะครับ ก็มีความชันอยู่ครับ ก็มีที่เดียวนะครับที่ชัน แล้วก็จะมีตอนลงเขานะครับ ลงเขาจะลงไปอำเภอเต่างอยก็จะ มีความลาดชันแล้วก็งอโค้งนะครับ ไม่ใช่งอโค้ง อันนี้บนเทือกเขาภูพานเลยครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ บริเวณนี้จะ มีพี่น้องนะครับ มาจับจอง โดยทางราชการจัดสรรที่ให้ทำกินนะครับ เรียกว่าผู้พัฒนาชาติไทยนะครับ หลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มเข้ามาเป็นผู้พัฒนาชาติไทย ก็จัดสรรที่ทำกินให้ บ้านนี้เรียกว่าบ้านห้วย ห้วยน้ำใสนะครับ บ้านห้วยน้ำใส นี่ครับ จะเริ่มมีหมู่บ้าน บ้านห้วยน้ำใส ตำบลจันเพญ อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร บ้านนี้จะมีสวนส้มโอนะครับ เรียกว่าสวนส้มโอตานุ นะครับ มีจำหน่ายนะครับ อยู่บริเวณโค้ง เดี๋ยวผมจะผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ สวนส้มโอตานุ นะครับ ปลูกส้มโอหลายไร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ส้มโอกำลังออกครับ พฤศจิกายนนี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ซ้ายมือนะครับ เป็นจำหน่ายส้มโอนะครับ จากสวนส้มโอของตานุนะครับ นี่จะเริ่มลงเขานะครับ จะเริ่มลงเขาแล้วครับ ลงเขา จากเทือกเขาภูพานลงไป จังหวัดสกลนครจะเริ่มลงเขาครับ นี่ถือว่าชันนะครับ เขาจะเตือนให้วิ่ง จำกัดความเร็วครับ นี่ครับรถลงเขาครับ ลงเขาตรงช่วงนี้ไม่โค้ง พอลงมาแรงๆแล้วจะโค้งนี่ครับ นี่อันตรายห้ามแซง จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย นี่ครับ มาตรงนี้ถ้ามาเร็วมันจะเข้าโค้งครับ ถ้าวิ่งร้อยร้อยกว่าร้อยยี่สิบโอ้เอาไว้ยากครับ เพราะว่าโค้ง นี่ครับ ตรงอุทยานแห่งชาติภูผายนจะโค้งนะครับ นี่ครับที่มี barrier กั้นแดงๆอันตรายครับบริเวณนี้ เคยมีรถท่องเที่ยวลงนะครับ เลยโค้งนะครับ เพราะว่า มาแรงหักเลี้ยวไม่ทันนะครับ ก็เลยโค้ง อันตรายครับช่วงนี้อันตรายเป็นลงเขานะครับ มันจะโค้งแล้วก็มีความชัน แต่ถ้าผู้ที่เคยมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีความชำนาญรู้ว่าตรงไหนโค้ง นี่ครับ กำหนดให้วิ่งแค่ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านขวามือจะเป็น กรมป่าไม้เลยครับ เป็นเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ บ้านพักของกรมป่าไม้ ไม่ใช่อุทยานนะครับ เป็นกรมป่าไม้ แต่ของอุทยานจะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับ เริ่มชันนะครับ เริ่มลงเขานะครับ รถบริเวณนี้ลงเขา แต่ผมก็วิ่ง เร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าผมรู้เส้นทาง นี่ครับ หักศอกนะครับบริเวณที่จะลงไป อำเภอเต่างอยนะครับ เป็นหมู่บ้านห้วยหวด นี่ครับบริเวณนี้อันตรายมากครับ นี่นะครับรถลงบ่อยนะครับ จะเลยโค้ง มาความเร็วเนี่ยครับ barrier นี่แตกประจำเลยนี่ ก็ต้องระวังนะครับ พี่น้องเดินทางมาเส้นนี้ก็มา ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ลงเขามาแล้วครับนี่ ก็ถือว่าหมดนะครับ หมด หมดลงเขาเทือกเขาภูพานมา ก็จะเริ่มเข้าหมู่บ้านห้วยหวดนะครับ เรียกว่าหมู่บ้านห้วยหวด ตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ด้านซ้ายมือ จะเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของอำเภอเต่างอย นะครับ พี่น้องเข้าไปได้ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ มีที่พักผ่อนนะครับของ อุทยานแห่งชาติภูผายนจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สร้างกั้นลำห้วยลำห้วยหวดนะครับ ตรงนี้ถ้า เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายจะไป นี่ครับ เลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอ นาคูหรืออำเภอภูพานก็ได้ครับ นี่ครับตรงรถสิบล้อเลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวตรงนี้จะไปลงอำเภอนาคูเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามสามศูนย์นะครับ ลงอำเภอนาคูก็ได้ไปอำเภอภูพานก็ได้ครับ ผมตรงไปเป็นอำเภอเต่างอย ออกจากหมู่บ้านห้วยหวดนะครับ เพื่อจะเดินทางไปอำเภอเต่างอย มีรถจะแซงนะครับผมแอบแอบให้ก่อน รถตู้จะแซงครับ ผมอำนวยความสะดวกให้ เป็นถนนสองเลนแต่ไหลทางกว้างครับ อยู่ในเขตตำบลจันเพ็ญนะครับอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ทุ่งนาเขียวครับ กำลังจะออกรวงแล้ว จากบ้านห้วยหวดก็จะเป็น บ้านบึงสานะครับ บ้านบึงสาบ้านจันเพน ตำบลจันเพนใกล้จะถึงเต่างอยแล้วครับ นี่ครับเข้าเขตบ้านบึงสา บ้านบึงสาตำบลจันเพนนะครับเดี๋ยวผมแซงรถ น้ำแข็งไปก่อน นี่ครับ ถนนเริ่มดีแล้วครับ เพราะว่าลงเขามาแล้วครับเป็นพื้นราบ นี่ครับเป็น ตำบลจันเพนนะครับ เข้าไปก็จะเป็นบ้านจันเพน ตรงไปก็จะเป็นบ้านบึงสานะครับ บ้านบึงสา ตำบลจันเพน อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอำเภอเต่างอยแล้วครับ มันจะติดกันตามถนนเป็นพืชนะครับ แต่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านบึงสานะครับ ตำบลจันเพน อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ หมู่บ้านจะติดถนนนะครับ ค่อนข้างจะขยายถนนได้ลำบากนะครับ บริเวณ เพราะว่าหมู่บ้านบ้านเรือนพี่น้องเนี่ยติดถนนเลยครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มเข้าอำเภอเต่างอยแล้ว อันนี้เป็นตำบล ตำบลจันเพนอยู่ครับ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ต่อไปก็จะเป็น ออกจากตำบลจันเพนจะเป็น จะเป็นตำบลเต่างอยนะครับ ตำบลเต่างอยเป็นเรียกว่าบ้านเต่างอยเหนือ บ้านเต่างอยเหนือนะครับ ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัด สกลนคร นี่ครับเริ่ม บ้านเรือนค่อนข้างติดถนนนะครับ ขยายถนนยากมาก แคบๆนะครับ บ้านเต่างอยเหนือ อันนี้โรงเรียนอนุบาลนะครับ เรียนอนุบาลเต่างอย บริเวณเรียกว่าบ้านเต่างอยเหนือนะครับ ตำบลเต่างอย อำเภอ เต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร ก็จะเริ่มจาก เป็นอำเภอเต่างอยแล้วครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ฝั่งด้านทิศตะวันออกของลำน้ำพุงนะครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกจะเป็น ตำบลเต่างอยนะครับ ถ้าฝั่งด้าน ทิศตะวันตกของลำน้ำพุงก็จะเป็นตำบลนาตาลนะครับ ชมไปเรื่อยนะครับผมจะไม่ตัดให้พี่น้องได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น วัด วัดเต่างอยวัดวัดพญาเต่างอยนะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเดิน ข้ามลำห้วยน้ำพุงด้านซ้ายมือนะครับไปก็จะเป็น พญาเต่างอยนะครับอยู่ริม แม่น้ำพุงแต่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งตำบลนาตาล แต่วัดอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ฝั่งด้าน ทิศตะวันออก บ้าน ติดถนนนะครับค่อนข้างจะแคบขยายถนนลำบาก นี่ครับจะเลี้ยวเลี้ยวนี้ขึ้นไปจะเป็น สะพานนะครับ จะเป็นสะพานสะพานตรงนี้คือสะพานข้าม ลำน้ำพุงนะครับ นี่ครับสะพานข้ามลำน้ำพุง ลำน้ำพุงนี้จะไหลมาจากเขื่อนน้ำพุง อำเภอภูพานนะครับจังหวัดสกลนครไหลผ่านอำเภอเต่างอย แล้วก็ไปลงหนองหานนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ด้านซ้ายมือเป็นตลาดถึงแล้วครับ อำเภอเต่างอยเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อำเภอเต่างอยนะครับ แยกออกมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเสนอตั้งเป็นกิ่งอำเภอเต่างอยแยกออกจากอำเภอเมือง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดที่ว่าการอำเภอเต่างอย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับยกฐานะเป็นอำเภอเต่างอย เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับประกอบด้วย สี่ ตำบลนะครับ ได้แก่ตำบลเต่างอยตำบลบึงทวายตำบลนาตาลและตำบลจันเพญ ถึงแล้วครับลานพญาเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครผมเข้าลานจอดรถนะครับ คำขวัญของอำเภอเต่างอยนะครับพระธาตุเต่างอยคู่บ้าน พญาเต่างอยคู่เมือง ลือเรื่องศรัทธาไกลต้นยาง ยักษ์ หลายร้อยปี โบราณคดีบึงสาใบเสมานาตาล แหล่งเชี่ยวชาญด้านไม้กวาดอุทยานแห่งชาติภูผายนถิ่นรวมพลเสรีไทย ไหลเรือไฟลำน้ำพุง ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ